เพราะเรายายเพราะเรา
พึ่งหนีไปลูก
ตะกร้ามาตะกร้า
อะไรไปไหนอะ
คุยเรื่องอื่นไปเลยตัดเรื่องนี้ออกนี่ตัดออกไปเลยนี่ตัดออกเลย
โอ้โหอ๋อโอแทนโอ
ฉีกฉีก ฉีก ฉีกฉีก
เหมือนตอนหนูขายงานอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อร้องอย่างนี้เลยเหรออ๋ออารมณ์นี้เลยเหรอ
วันนี้วันที่โทรไปคุยวันที่โทรไปชวน จองขอมาคิวเช้า
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะบ่ายไปเย็นไปไหนคะวันนี้
ดูคอนเสิร์ตแฟน
วันนี้เหรอ
วันนี้กับพี่เซ่ไง
อันนี้คอนเสิร์ตเนี่ยเขาเตรียมพร้อมไหมเขาเตรียมนี่จริงๆฉันก็เป็นแฟนเฟย์ฟางแก้วตอนเขามา reunion ไปนั่งดูแถวหน้าเลย
อ๋อเหรอ แต่อันนี้จริงๆนะคือก่อนที่หมายถึงว่าอะพอโตขึ้นมาคือรู้จักแค่ว่าเฟย์ฟางแก้วแต่ว่าเป็นยุคที่แบบไม่ฟังเพลงเฟย์ฟางแก้วเลยเว้ย
มาพอเราโตแล้วไงเรา
ใช่เป็นยุคแบบมันก้าวมันเลยผ่านข้ามช่วงนั้นได้
ใช่
แล้วนาง
แป๊บเดียวเลยอ่ะ
ไม่รู้จักเพลงไม่รู้จักอะไรแล้ว
ตอนแรกนาง
ใช่
เธอไป
มันอยู่ๆมันแบบ
ไออันเนี้ยมันก็คือแบบมันมีการเจอกันบ้างอยู่แล้วเวลาทำงานถูกไหมเหมือนกับเคยเจอกันแบบผ่านไปผ่านมาในงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็คือแบบเป็นเหมือนกับเป็นช่วงที่เราอาจจะยังแบบไม่ได้เปิดรับหรือไม่ได้อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอตอนนั้นฉันเข้าใจไอช่วงแบบก่อนศึกษาก่อนอะไรยังไม่ได้พูดอ่ะพอมันชวนแล้วพูดเนี่ยฉันไม่ได้ติดอะไรเลยมันเข้าใจได้ที่สุด
ที่อยากรู้คือ
แต่ มึงขอโทษคุณเนี่ยใครๆก็รู้ในแบบถึงแบบกมลศักดิ์นะว่าเธอเป็นคนกวน อีหนวดเป็นคนกวน เป็นคนแบบสกปรกนิดนึงเมื่อก่อนสิวหลังเยอะมากอย่างเงี้ยแบบเป็นคน
เธอรู้ได้ไงวะ
โจมตีกันแบบนี้เลยเห
อ่ะจริงไหมล่ะ
เธอรู้ได้ไงแต่ก่อนหลังเป็นสิวแต่จะหายแล้วทำไมรู้ป่ะเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนะนี่เป็นรายการแรกแบบโคตร
รอ
exclusive ที่นี่ที่เดียว
หลังสวยมากฉันเจอยุคที่เธอหลังสวยเลย
รายการ ทำไมเน้นคำว่า
แบบ exclusive มากๆนี่เพิ่งนึกขึ้นได้นะเพราะว่าทำไมเธอรู้เรื่องหลังสิวฉันเป็นหลังวะ
เมื่อก่อนทำงานเอเจนซี่มาก่อน
อ๋อมีคนบอกเหรอ
กระจอยทีสเกิร์ต
แต่เดี๋ยวนี้หายแล้วอ๋อจอยบอกแต่เด็กไปกว่านั้นน่ะแต่ก่อนน่ะเวลาแบบอยู่บ้านน่ะแล้วแต่ก่อนอยู่บ้านน่ะจะอยู่แบบเป็นแบบครอบครัวใหญ่มีญาติอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาคันหลังอ่ะชอบแอบไปยืนตรงเสาเว้ย
ว้าย
แอบไปยืนตรงเสาอย่างเงี้ยสมมติว่ามีเสาที่บ้านแล้วทีนี้เสาที่บ้านน่ะมันเป็นเสาไม้แบบเป็นร่องๆๆๆอ่ะก็ชอบแบบสมมติว่ายืนคุยกันแล้วก็แบบพอคันแล้วก็เดินแล้วก็ยืนยืนแล้วก็ยืนแล้วก็แบบเนียน
เนียนๆแล้วก็
ๆอ๋อ เอาดิสนุกดี
เฮียเป็นไรอ่ะ อย่างเงี้ย
เนี้ยแต่เขาก็จะเห็นไงที่บ้านน่ะเรียกว่าที่บ้านน่ะพวกญาติที่เป็นผู้ชายเขาเรียกว่าแบบ ไอ้ควายถูหลัง
กลับไปตรงคือแบบทุกคนรู้ว่าเธอเป็นคนแบบเป็นคนกวนประสาทเป็นคนซนเป็นคนเล่นอะไรแรงๆอ่ะแต่พอกับคนเนี้ย
อืม
ไม่มึงกุ๊กกิ๊กจังวะ
กับเฟย์อ่ะแบบ คือ เรียกว่าไงดีอ่ะที่ภาพที่ทุกคนเห็นนะมันก็ต้องเป็นกุ๊กกิ๊กบ้างอยู่แล้ว
คือเธอมียีนอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือ
คือ ผมว่าผมก็มีโหมดนี้บ้างอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ความกวนน่ะแต่ก่อนอ่ะเยอะกว่านี้
อืม
ก็คือกลัวเขาหนีไปนั่นแหละ
โอ้ย
เพราะเรายายเพราะเรา
พึ่งหนีไปลูก
จัดการนะจัดการ
อะไรไปไหนอะ
คุยเรื่องอื่นไปเลยตัดเรื่องนี้ออกนี่ตัดออกไปเลยนี่ตัดออกเลย
โอ้โหอ๋อโอแทนโอ
ฉีก
เหมือนตอนหนูขายงานอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อร้องอย่างนี้เลยเหรออ๋ออารมณ์นี้เลยเหรอ
อ่ะก็พูดให้เป็นที่แรกแล้วกันเพื่อจะพูดที่เดียวที่สุดท้าย ก็ยินดีด้วยนะกับความรักครั้งนี้
พอแกมแกมพอแกงแก
ฉันจะยินดีถ้าหากรักเธอ หาย
แรงอ่ะ
แต่วันนั้นที่วิดีโอคอลมาก็แบบสัมผัสได้นะตั้งแต่ผมมีแฟนอ่ะแบบการมาพิมพ์คอมเมนต์ของคุณ
หรอ
มันน้อย
หรือว่า
คือจะเหินห่างลง
ลงมันน้อยลง
มันจะแบบดูมีความแบบเล่นน้อยลงอ่ะไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
อืม
เราก็ต้องเอามันเป็นธรรมชาติแฟนเก่าเราจะแฟนเก่าเราจะไปเล่นกันเลอกระลังใส่
ให้เกียรติเหรอ
กูไปเป็นแฟนมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เขาตลอด
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ